จะโจร จะโจร มึงจะโจรเหรอ
อะไร เอาให้หนู
โจรเหรอ หวีผมดิ หวีผม หวีผม
ไม่ต้องยุ่ง
หวีผม
ไม่มีผมเว้ย
โอ้ย เหี้ย ถ่ายคลิปอีก ดู ดู มานี่มา
อะไร ไปดูกัน
มองอะไรวะเนน มองทำไม
มองหาเรื่อง
อ๋อ มึงมาดิ มึงมาดิ กูยังไม่ทำอะไรเลยกรี๊ดอะ
อี
หลวงพ่อหวีผมก่อน เดี๋ยวโตมาผมจะได้ตรง
ผมตรง
อะไร บ่นอะไร บ่นอะไร
ผมตรงอยู่แล้วเว้ย
ตรงไหน
ตูดดำ
นี่ขาวเหรอวะ นี่ขาวเหรอวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาว่าไอ้คนใหญ่
จะรั่ว
เคยใจ
ตูดดำ
ตูดจุดเต็มเลย ทำไมตูดจุดเต็มเลยอ่ะ โอม ทำไมตูดจุดเต็มเลย
อะไรจุดจุดดำ หวีผมมา
ไปเยอะ
อยากจะเล่นท่านี้มึง มึงจะเด้าทำไม ออกไป ไอ้เนี่ย
อะไรพี่เนี่ย อีเสนียด พี่นิว หาเหรอพี่ พี่นิว
กระโดดออกไปนะ
ไม่ใช่พระ
คืออะไร
กางเกงใน
มีกางเกงในขายไหมครับ แถวนี้มีกางเกงในขายไหมครับ
ไม่มี มีแต่ตูด
มองอะไรรถ ใส่ตะมะ
อีตูดดำ อีควยใหญ่
ใส่ตะมะพูดเป็นปีเลยอะเราอะ
ไอ้ควยใหญ่
บ่นไร อายดิ
ไอ้ควายใหญ่ ใหญ่ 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 ไอ้ควายใหญ่ ใหญ่ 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 ใหญ่
เออ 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 เออ
ไม่เออ เออ เออ
หลวงพ่อ สวดอภิธรรมให้ฟังหน่อย
อะไร
สวดมนต์ให้ดูหน่อย
นะโม นะโมสามจบ
สวดไป สวดไป นะโมพ่อง โรน โรน ใจเย็นนะ แล้วก็ มาดิ อ้วน โรน มา เลยมา พ่อง
อีผอม
พ่อ อีกา
ตูดดำ อีควาย
โอ้ อีควาย อีโง่ ไอ้สัตว์เนี่ย จะไล่อีโง่ เนี่ย วันนี้เราก็มา นี่นะครับ อะไรนะ กระสอบทราย อย่ามือบัง อย่ามือบัง จะเตะบัง
ไม่
ร้องไห้ ร้องไห้ มึงร้องไห้ดิ อะไรนะ มึงเป็นไข่ดัน
เราเป็นไข่ดัน
ไข่ดันไข่ ดื้อ กูตีตูดมึงเจ็บหัว เอา อม พี่ขอโทษ เราคืนดีกัน หลวงพ่อ อ้า
โอ้ย
หลวงพ่อ พระดำ ความจำ ร้องไห้
พ่อกางเกงขาดนะต้น แล้วพ่อกางเกงขาด
พูดอะไรนะ เอาใหม่ดิ
สอ
สออะไรมึง
ยุ่ง สอยุ่งไง
สอพ่อ อย่านอนดูที่นอนเข้าดิ นิสัยไม่ดีอะ แอะ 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 แม่ แม่
อีตูดดำ
ใจเย็นพี่
อย่าดิตูดดำ
โอ้ ตูดมึงสิว ตูดสิวขึ้นเว้ย เจอพื้นที่เหมาะแล้ววะ โจ๊กสูงฟาดมึง อ่ะ ลุกขึ้น
อยากโดนตัดเซิร์ฟ
อ่ะ พี่โด่งโดนทับพี่โด่ง
อยากโดนตัดเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
พูดเหมือนไม่ได้ยินเลยวะ
อยากโดนไม่คำตอบว่ะ แม่หมดอะ
กูตอบไม่ลงหรอกมึงอะ หลวงพ่อใส่ เฮ้ยแซลมอนปลากูหอมม่วงมึงอะ ใส่ผ้าก่อน แล้วเปลือยกายทำไม ขัดขืนเหรอ
อุ้ย
ไอ้ไปลง TikTok เลยเปล่าวะคลิปนะ หลวงพ่อจริง อมร้องไม่ได้นะ เสียงอะไรร้องวะ โอมเสียงท้องเองร้องอะ มึงร้องปลอม มึงร้องปลอม จดจด